ไอคนเนี้ยได้รถเทสลามาอะไรเงี้ยแต่เรายังขับ Toyota Corolla อยู่ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ Tell Me Why
พอดแคสต์ที่จะพาเราไปตอบคำถามชวนสงสัยในชีวิตด้วยหลักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมและความสุขพร้อมงานวิจัยที่น่าเชื่อถือ
ที่จะทำให้เราเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังพฤติกรรมการตัดสินใจและความคิดต่างๆ
ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้นได้เข้าใจตัวเองได้มากขึ้นและที่สำคัญเข้าใจคนอื่นๆในสังคมมากขึ้นด้วย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับตอนที่สองของ พอดแคสต์ Tell Me Why นะครับผมก็ถือว่าตอนแรกเราเปิดไปด้วยหัวข้อหนักๆไปแล้วนะครับผม สำหรับคนที่ฟังไปเนาะก็ถ้าสมมติยังไม่ได้ฟังนะครับ ก็กลับไปย้อนฟังได้นะครับ ตอนแรกที่เราพูดถึงว่าอำนาจทำให้คนคอร์รัปชันมากขึ้นจริงๆเหรอนะครับผมตอนนั้นแบบสนุกมากนะครับ คุยกันประมาณแบบโอ้โหยี่สิบนาทีได้แต่ว่าเราไม่อยากจะจบเลยนะเพราะมันเป็นมันเป็นตอนที่สนุกมากนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับเราจะมาชวนเพื่อนๆนะครับผมทุกๆคนที่ฟังกับเราวันนี้ครับก็อยากจะชวนกันไปพูดถึงเรื่องอาจจะเบาลงนิดนึงแล้วกันครับแต่ว่าก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เราพบเจอทุกวันเนาะและยิ่งแบบในสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะครับที่ทำให้เราเป็นแบบนี้เยอะขึ้นนะครับก็คือเรื่องของการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามสำหรับคุณเบียร์นะครับวันนี้ที่ผมมาถามนะครับก็คือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเนี่ยทำให้เราเป็นทุกข์จริงๆเหรอหรือ
อืม
ความสุขคือการไม่เปรียบเทียบเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับโอ้โหจะบอกว่าเบาก็ไม่เบานะ <laughs>
<laughs>
ตอนตอนแรกนึกว่าเบาเอ๊ะพออ่านพออ่านคำถามไปก็รู้สึกเอ๊ะไม่น่าเบาละ
เออมันก็ มันก็หนักเหมือนกันนะครับผมว่าแต่ก็
เออใช่ใช่
ที่ดีมากๆเป็นคำถามที่ผมใช้เวลา ยี่สิบ กว่าปีในการเป็นนักวิจัยเนี่ยคือดูมันมาเกือบตลอดมันเป็นอะไรที่ดีหรือไม่ดีแล้วทำแล้วถ้ามันไม่ดีทำไมคนเราถึงทำกันในเรื่องนี้เนี่ยคือคือเราก็คงต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าเออนะทำไมคนเรามันมันต้องไปเปรียบเทียบคนอื่นด้วยผมว่าเราคงต้องย้อนเวลาหาอดีตไปหลายล้านปี <laughs> ก่อน
อ่าฮะโอ้โห
นะครับ ว่าเออเนี่ย
ย้อนย้อนนานเหมือนกันนะ
ย้อนนานเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่คนเราเปรียบเทียบเอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบคนอื่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันมาจากวิวัฒนาการของมนุษย์ล้านกว่าปีที่แล้ว
อ่าฮะ อืม
มีคนอยู่สองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือไม่เปรียบเทียบเลย
ฮะ
อีกคนหนึ่งคือเปรียบเทียบอ่ะคือชอบเปรียบเทียบจากกลุ่มนู้นบ้างกลุ่มนี้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าสมมุติว่าในสมัยก่อนเนี่ยมันมีสัตว์ร้ายที่มันฆ่าคนได้คุณสมมติรู้ไหมว่าใครมีโอกาสที่จะมีชีวิตรอดมาถึงปัจจุบันได้มากกว่ากลุ่มที่เปรียบเทียบ
ก็คนเปรียบเทียบไง
ถูกต้องเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า
อ่าฮะ
ถ้าสมมติมี saber tooth tiger เสือเขี้ยวดาบมาจะมาฆ่าเรา
เสือเขี้ยวดาบ
คนที่ วิ่งเร็วกว่าอีกคนหนึ่งแค่นี้ ก็ได้เปรียบแล้ว
อ่าฮะ
ความรู้สึกว่า
ขอขอขอแค่ไม่เป็นคนสุดท้ายก็พอแล้ว
<laughs> ขอให้ใช่ ขอให้ไม่เป็นคนสุดท้ายก็พอแล้วนะครับ
<laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คนที่จะมีชีวิตรอด แล้วก็มีโอกาสที่จะส่งต่อนะครับ ลูกตัวเองหลานตัวเองจนถึง ปัจจุบันเนี่ย ก็คือจะเป็นคนที่เหมือนกับค่อนข้างจะมีความเซนซิทีฟกับการเปรียบเทียบมากกว่าคนอื่น คนที่ไม่รู้สึกเปรียบเทียบเลยก็จะตายไปแล้วก็จะสูญพันธุ์ไปนะครับ
คือเราชอบแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าชอบชอบสังเกตแล้วกันเนาะเหมือนคล้ายๆกับเป็นมนุษย์มนุษย์ที่ช่างสังเกตคือ
อืม
คือมนุษย์ที่รอดตายมาจนถึงปัจจุบันถูกไหม
ใช่ใช่
อันนั้นคือตามวิวัฒนาการ
ใช่ครับ ที่จริงเรามองดูฝูงสัตว์ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นฝูงสัตว์อะไรก็ได้ในในแอฟริกาเนี่ยสมมติฝูงวัว
ครับ
มันจะมีอันนึงที่เขาเรียกว่า herd behavior herd behavior คือว่า
อ๋อเออ
ถ้าสมมุติว่ามีกลุ่มเพื่อนวิ่งไปวิ่งหนี ต้องรู้แล้วว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เราไม่มีข้อมูลอื่น
ครับ
แต่เราจะต้องวิ่งด้วย เพราะว่าอันนั้นคือเรารู้ว่าถ้าเราวิ่งด้วยโอกาสที่เราจะมีชีวิตรอดสูงกว่า ถ้าเราไม่ทำเลย นะครับ
อืมมันเหมือนมีอันนี้ไหมคุณเบียร์ที่ผมเคยเห็นวิดีโออันหนึงอ่ะที่แบบว่าเขาไปทดลองกันมันมีการทดลองทางสังคมอะไรสักอย่างหนึ่งที่ให้ให้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอ่ะที่แกล้งวิ่งอ่ะ
ครับ อืม
แกล้งวิ่งในเมืองอ่ะ แล้วก็ แล้วก็เขาก็จะจับวิดีโอใช่ไหมก็ถ่ายวิดีโอไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยให้คนกลุ่มหนึ่งเนาะประมาณแบบจำไม่ได้ละสิบยี่สิบคนนี่แหละเหมือนคล้ายๆกับวิ่งแบบแตกตื่นอ่ะ
อืม
เพื่อแบบเพื่อดูว่าคนที่อยู่แถวนั้นอ่ะในบริเวณนั้นอะไรเงี้ยครับจะวิ่งตามหรือเปล่า
ครับ เหมือนกันเลย
สรุปสุดท้ายคนวิ่งคนวิ่งตามกันหมดเลยใช่
ใช่ใช่มันเหมือนกันเลย เพราะว่าเนี่ยแหละครับ เพราะมันเป็น จะว่ามันเป็น basic instinct ของคนเราก็ได้ นะครับ
อืม
นะครับ เป็นแบบอารมณ์ดิบของคน เราจะใช้คนอื่นเนี่ยมาเหมือนกับเป็นสัญญาณว่าเราควรจะต้องทำตาม เพื่ออยู่รอดต่อไปในอนาคตนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องต้องต้องบอกก่อนว่า
อ่าฮะ
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นวิวัฒนาการของคนมาจนถึงปัจจุบัน แต่ว่าคนปัจจุบันเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวตาย
อืม
<laughs> จาก
เออ
แต่ก่อน
มันมันไม่ไม่ได้แบบไม่ได้เจอเสือเขี้ยวดาบตามชีวิตปกติแล้วถูกไหมล่ะอ่า
อ่าถูกต้อง ใช่ใช่คือในภาษาเศรษฐศาสตร์กับภาษาจิตวิทยาเนี่ย พฤติกรรมพวกนี้คือ maladaptive แต่ว่าจากวิวัฒนาการเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมี
อ๋ออือฮะ
มียังมี basic instinct ในตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่งก็พอเข้าใจได้นะ เพราะว่าผมเชื่อได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นผมเองหรือคุณโสพลเอง หรือว่านักเรียนของผมที่ผมสอนอยู่เนี่ย
ครับ อือฮึ
บางทีเนี่ยถ้าเราได้สมมติได้อ่านักเรียนผมแล้วกัน ถ้าเขาได้เกรดมาสักเกรดหนึ่งนะสมมติว่าข้อสอบไปเต็มร้อยเขาได้เจ็ดสิบแปดก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าเราไม่มีตัวอะไรที่มันจะมาวัดเลยว่าเขาเก่งหรือเขาไม่เก่งเนี่ยในการประเมินตัวเองมันประเมินได้ยากกว่า แต่เขาจะประเมินรู้สึกว่าเขาเลยต้องมองหา
อืม
ไม่ว่าจะเป็น baseline อะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่ง baseline ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนในในใน reference group ของเขา หรือคือเพื่อนเขาที่เขาจะแบบว่ามาประเมินได้ว่าโอเคเขากำลังทำดีหรือไม่ดีอยู่ ซึ่งการเอาพูดง่ายๆคือการเปรียบเทียบเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ข้อเสีย แต่มันมียังมีข้อดีนะครับ ตรงที่ว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าโอเค อันเนี้ยเรากำลังโอเคอยู่นะ หรือเรายังไม่โอเค
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมไม่อยากจะพูดว่าการเปรียบเทียบมันเป็นอะไรที่ไม่ดีเลย ยังมีข้อดีอยู่ ซึ่งข้อดีคือ
อือฮึ
ให้เรารู้สึกว่าเราเข้าใจตัวเราเองได้ได้มากขึ้นจากการเปรียบเทียบนะครับ เพราะถ้าเกิดไม่มีอะไรเทียบเลยเนี่ยเราจะเหมือนกับประเมินตัวเองได้ยากมาก
อืม
แต่ปัญหาก็คือว่าบางทีเราไม่ได้เลือกว่าเราจะเปรียบเทียบกับใคร แล้วในสังคมปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวเราคงเข้าประเด็นในเรื่องของว่าในเรื่องของโซเชียลมีเดียบ้าง
โซเชียลมีเดียต่างๆด้วยอ่ะ
การเปรียบเทียบที่เราไม่ไม่อยากจะเปรียบเทียบ เกิดขึ้น เยอะนะครับ ซึ่งถ้าตอบคำถามคำถามแรกที่คุณสมพลถามผมคือว่ามันทำให้คนทุกข์จริง ๆ หรือเปล่า
ทุกข์จริงเหรอ
อ่ะ
ใช่ครับ
คือถูกต้องอันนั้นคือเป็นสิ่งที่เราพบในงานวิจัย ไม่ว่างานวิจัยที่ผมทำหรืองานวิจัยที่เพื่อนของผมทำนะครับ การที่มีคนที่เหมือนกับ outperform เรา ที่ทำได้ดีกว่าเรา
อือฮึ
มันมีผลต่อความรู้สึกความสุขของเราจริง ๆ ยกตัวอย่างงานวิจัยการหนึ่งเลยกัน เป็นงานวิจัยที่ผมผมพูดถึงบ่อยมากตอนเวลาที่ผมสอน เป็นงานวิจัยที่เขาทำในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ คือเขาเอาคนสองคนเข้าไปในเครื่อง เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ machine คือเป็นเครื่องที่สแกนสมอง นะครับ
อือฮึ
และในในเครื่องเนี่ยมันก็จะวัดว่าในช่วงหนึ่งเรามี เลือดมันไหลเข้าไปใน สมองเรามากน้อยขนาดไหน โดยเฉพาะที่ส่วนที่มันเป็นเขาเรียก reward system คือส่วนตรงที่ว่าพอรู้สึกดีเนี่ยเลือดมันจะไหลเข้าเยอะนะครับ
ครับ
มันจะมีออกซิเจนเข้าไปในสมองของเราเยอะ
อ่าฮะ
แต่เมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกไม่
ครับ
happy เนี่ย มันก็จะมี <laughs> ไอ้ตัวเลือดเนี่ยมันจะไหลเข้าไปตรงนี้น้อยลงนะครับ
อืม น้อยลงอ่าฮะ
เขาเอาคนสองคนเข้ามานอนในเครื่อง เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ย แล้วก็ให้เล่นเกมแข่งกัน แล้วในทุกๆรอบเนี่ยก็จะ โชว์เห็นว่า อีกคนนึงเนี่ย มันทำได้ดีกว่าเรามากน้อยขนาดไหน แล้วเขาวัด blood oxygenation เนี่ยคือไอ้ไอ้ตัวเม็ดเลือดที่เข้าไปในสมองของเราเนี่ย
ครับ
เขาพบว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเห็น ว่าไอ้คนหนึ่งเนี่ย มันทำได้ดีกว่าเราจำนวนเม็ดเลือด ที่เข้าไปในสมองของเรามันจะน้อยลง พิสูจน์เห็นว่าคนเราไม่ happy
อ่าก็คือถ้าสมมติเห็นคนอื่นคนอื่นดีกว่าเราจะทุกข์ทันทีถูกไหม
ใช่ถูกต้อง แล้วก็กลับกันถ้าเรากำลังแบบ
อ่าโอเค
outperform อีกคนหนึ่งอยู่ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเขาพิสูจน์ว่าไอ้ไอ้เม็ดเงินหรือที่เขาทำได้เนี่ย หรือว่า performance ที่เขาทำได้เนี่ย คือเหมือน absolute ของมันเนี่ย มันไม่มีผลเลย คือว่าไม่ว่าคุณจะทำได้ดีขนาดไหน
ไม่ว่าจะหนึ่งบาทหรือว่าสิบบาทหรือว่าล้านบาท
อ่าใช่ ไม่มีผลเลยกับ กับความสุข ถ้าแต่ว่าไอ้สิ่งมีผลมากกว่าคือตัวที่เราไปคนที่เราไปเปรียบด้วย
อืม
ถ้าเขาดีกว่าเรา โอ้โห แบบทุกข์มาก แต่ถ้าเขาแย่กว่าเราเรามีความสุขมาก
อืม
คล้ายๆกับนักเรียนของผมในห้อง คนหนึ่งสอบได้ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติว่าเขาเริ่มบอกว่าดีมากๆเลย happy แต่ถ้าผมไปบอกว่าแต่ทุกคนทุกคนในห้องได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหความทุกข์มาทันทีถึงแม้ว่าแต่
<laughs> กว่าอืม
ถึงแม้ตอนแรกเขาจะ happy ก็ตาม
งั้นอย่างนี้เราควรอันนี้คือเรื่องของแบบชนะเกมเนาะ
ครับ
แต่ว่าการเปรียบเทียบเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ในเกมอย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นเรื่องของอย่างอื่นๆในชีวิตได้ด้วยนะอย่างอย่างอ่ารูปร่างหน้าตา
ครับผม
ใช่ไหมสรีระอันนี้เราก็จะเห็นตามโซเชียลมีเดียต่างๆหรือแม้แต่สถานะทางสังคมอย่างเช่นว่าบ้านคนนั้นรวยหรือว่าบ้านคือแบบอาจจะเป็นเพื่อนที่เรียนห้องเดียวกันแล้วแบบไอ้คนเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เรียนเก่งเลยแต่ว่าโหตอนเนี้ยมันแบบประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วมันก็เลยทำให้มันมันไม่ใช่แค่แบบเป็นแค่เรื่องเรื่องเงินนะครับแต่ว่ามันเป็นทั้งสถานะเป็นเรื่องแบบความยินยอมรับทางสังคมอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคุณเบียร์
ใช่ใช่คือมันจะมี ทฤษฎีของมันนะครับมันจะมีอยู่สองปัจจัยที่สำคัญ หนึ่งคือใครเป็น reference group ของเรา reference group
อืม
ถ้าภาษาไทยคุณโสพลจะแปลว่าอะไรดี reference group คืออาจจะเป็นคนที่อยู่ใน อยู่ในวง
อืมใช่ครับอยู่ในแวดวงที่เราสามารถที่จะแตะถึงได้อะคือแบบเป็นคนที่เรารู้ว่าเออเนี่ยคือแบบระดับเดียวกันอย่างเช่นว่า
อ่า ใช่ อ่าประมาณนั้น
ละใช่อารมณ์อารมณ์ประมาณว่าเออเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกันเป็นเพื่อนบ้านบ้านหลังติดติดกันอะไรเงี้ยอ่ะเฮ้ยเพื่อนบ้านแบบ
ใช่ อ่าใช่ครับ
เพื่อนบ้านแบบได้รถคันใหม่อ่ะได้รถเทสลามาอะไรเงี้ยครับแต่เรายังขับโตโยต้าโคโรล่าอยู่อะไรเงี้ย
อืม <laughs> จริง
ใช่ไหมเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยมันทำอะไรยังมันมันทำได้ยังไงวะอะไรประมาณเนี้ยครับเราจะเริ่มรู้สึกเปรียบเทียบ
ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ก็ประมาณนั้นคือเหมือนกับว่ายกตัวอย่างง่ายๆคือคือเราไม่สนใจหรอกว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กจะรวยมากขนาดไหน
อืม อืม
ไม่มีใครสนใจ
ใช่ใช่เราไม่สนใจ
ไม่เคยสนใจเลย อาจจะรู้สึกว่าเขาเก่งเขาอะไรแต่เราไม่รู้สึกว่าความร่ำรวยของมาร์คซักเกอร์เบิร์กหรืออีลอนมัสก์จะทำให้เรามีความทุกข์ถูกไหมครับเพราะว่า
อืม เออ
คนพวกนั้นไม่ไม่ได้อยู่ใน reference group ของเราแต่ถ้าแบบไอ้
อือฮึ
ที่แบบว่าไอ้เพื่อนข้างบ้านอย่างที่คุณโสพลพูดเนี่ยนั่นแหละ นั่นแหละครับเพราะมันอยู่ในกลุ่มของ reference group ของเราเพราะฉะนั้นหนึ่งนั่นคือประเด็นที่หนึ่งนะครับว่าใครบ้าง
อืม
ที่อยู่ใน reference group ของเรา สอง
อืม
นะครับว่าเรากำลังเปรียบเทียบตัวเรื่องอะไรอยู่นะครับซึ่งในทฤษฎีเนี่ยมันจะมีเป็นทฤษฎีที่ค่อนข้างเก่าแล้วล่ะที่เขาตั้งชื่อว่า
อืม
positional กับ non positional good นะครับ S positional good คือว่า คืออะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นรถ Tesla หรือบ้านหลังใหญ่ๆที่มันส่งสัญญาณว่า สถานะเราดีขนาดไหนนะครับอันเนี้ยคือเราจะได้พวก
อือฮึ
good พวกนี้หรือหรือสินค้าบ้างหรืออะไรก็บ้างเนี่ยว่าเป็น positional good ซึ่งมันก็คงจะรวมไปถึงความสวยงามของตัว อะไรประมาณนั้นด้วยว่าเราเราไป holiday ที่ไหนด้วยประมาณนั้นนะครับ
อือฮึ
ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันจะส่งสัญญาณว่านี่คือสถานะของเรา นะครับฐานะของเราก็ได้อันนี้คือเราเรียกว่า positional good นะครับซึ่งคนเราเนี่ย
ฮะ
ถ้าเราเปรียบเทียบในเรื่อง positional good เนี่ยนะครับมันมีผลต่อความสุขของเรามาก เพราะว่าอรรถประโยชน์หรือความสุขที่เราได้มาจาก ไม่ว่าจะเป็น Tesla ก็ตาม หรือว่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่ๆก็ตามเนี่ย เราได้ความสุขจากมันมา ถ้าเรามันเรามีมันมากกว่าคนอื่น ส่วน non positional good ก็ยกตัวอย่าง เช่น เงินออมทรัพย์ที่เรามีในธนาคารที่คนมองไม่เห็นจำนวน holiday ที่เรามีนะครับ ในสมัยก่อนนะครับว่าคือว่าถ้าสมมติว่าเรามีวันหยุดเยอะกว่าคนอื่น อันนี้อันนี้คือแบบ pre เอ่อ social media นะครับ
ย้อนไปปีสองพัน
อ่าใช่ คือเราจะไม่แคร์เลยว่าใครมี holiday มากกว่าเรานะครับ เพราะว่าเราไม่เห็น
อืม
แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในในสังคมที่ non positional good หลายอย่าง มันกลายมาเป็น positional good ไปนะครับ เช่น
อืม
การไปเที่ยวที่ดีๆบ้าง คนที่โพสต์รู้สึกดี ผมเชื่อว่าเขาก็รู้สึกดีไปแล้ว ไม่ว่าคุณจะโพสต์หรือไม่โพสต์นะเพราะคุณไปเที่ยวมา แต่มันมีเหมือนกับ additional hit ของความสุข
อ่าฮะ
คือว่าเพราะว่าการโพสต์เนี่ย
ได้อวดใช่ไหมอันนี้คือได้อวดใช่ป่ะ
อ่าได้อวดได้อวดนิดนึงว่าทำว่าเขาเนี่ยมีในเชิงของ
อ่า อืม
status เนี่ยเขามีสูงกว่าขนาดไหน แต่ผมต้องบอกนะครับว่าที่เราทำในโซเชียลมีเดียเนี่ย ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าเราไม่ได้ทำเพื่อจุดประสงค์นั้นแบบว่าแบบ conscious
อือหือ
เราตั้งใจทำอย่างนั้น แต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่
ใช่
subconscious ที่ว่าว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยทำไมต้องโพสต์ด้วย ผมก็ตั้งคำถามนะ
อืมอืม
อย่างผมส่วนใหญ่คือผมไม่ค่อยได้โพสต์เรื่อง
ใช่ใช่
holiday อะไรเท่าไหร่เพราะผมเพราะส่วนหนึ่งคือผมรู้สึกว่าผมมี social responsibility ไม่อยากที่ทำให้
อืม
คนเพื่อนๆผมรู้สึกไม่ดี ถ้าไม่ดีตามโดยแบบไม่ได้ตั้งใจ
ถ้าเราโพสต์ไปใช่ไหมอ่าอ่าฮะ
อ่าประมาณนั้น นะครับซึ่งซึ่งผมว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยเรามีเหตุการณ์ตรงนั้นเยอะ แต่จริงๆมันมีมากกว่านั้นอีกเพราะว่าเราอ่ะเพราะเรารู้ว่าความสุขที่เราที่เราได้มาจากการเปรียบเทียบเนี่ย
อือฮึ
มันค่อนข้างเยอะนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงก็คงรู้สึกอย่างนั้น อาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ตาม ถ้าเราเข้าไปในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น Instagram นะครับ เป็น TikTok หรือเป็นอะไรก็ตาม ผมเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเป็น engineer คือว่าเราคนสร้างให้มันมีเหมือนกับเป็นอย่างนั้นน่ะคือไม่ได้ทุกคนที่มีความสุขอยู่ตลอดเวลา เวลาเขาจะเหมือนกับเป็นโซเชียลมีเดียโปรไฟล์ให้ทุกคนอื่นคนอื่นเห็นเนี่ย เขาเหมือนกับว่าจะสร้างภาพก็คงจะไม่เชิง แต่เขาจะไม่เอาทุกอย่างที่เป็นตัวของเขาลงไปโซเชียลมีเดียถูกไหมครับ
อืม
ผมเชื่อว่า
อ่าฮะครับ
ไม่ว่าใครก็คงจะทำ
เลือกด้านที่ดีที่สุด
อ่าใช่เลือกด้าน
ของตัวเองเพื่อจะ present ถูกไหม
ถูกต้องนะครับ เลือกด้านที่ดีที่สุดของตัวเองเพื่อไป present เนี่ย แต่คนที่เราลงเนี่ยคือคืออย่างผมบ้างอย่างคุณโซภอย่างคนอื่น ไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยที่เราเรารู้ตัวเองว่านั่นไม่ใช่ยังไงไม่ใช่ภาพรวมทุกอย่างของชีวิตของเรา นั่นเป็นแค่ส่วนเสี้ยวส่วนหนึ่งเท่านั้นของชีวิตของเราที่มันดูดี แต่คนที่
อือฮึ
มองเราเนี่ยเขาไม่คิดอย่างนั้น
อืม
เขาไปคิดว่านั่นโอ้โหชีวิตของคนที่แบบโคตรดีเลย
ดีจังเลยอ่า
ดีจังเลยนะ ซึ่งมันทำให้อ่ะเนี่ยคือมันมันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนที่ใช้โซเชียลมีเดียส่วนใหญ่ รู้สึกไม่มีความสุข
มีงานวิจัยสนับสนุนไหมคุณเบียร์ที่แบบว่าคนเล่นโซเชียลมีเดียแล้วไม่มีความสุขเพราะแบบนี้
เยอะ มากๆมันมาจาก
เยอะเลยใช่ไหม
social comparison เนี่ยแหละครับ
อืม
แล้วก็อย่างที่อย่างที่ผมอธิบายคือว่า คนส่วนใหญ่ไม่มองว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตของคนที่โพสต์นะ แต่เขาไปเหมือนกับไปตั้ง
ตีความรวมเนาะตีความรวมทั้งหมดเลย
ความรวมตีความรวมว่านั่นคือชีวิตมันดีกว่าของเขามากๆ พูดง่ายคือว่าพอมีโซเชียลมีเดียเพิ่มมาขึ้นมาปุ๊บ มันไป amplify มันไป boost คือแต่ก่อนคือโซเชียลมีเดียคือเรารู้อยู่แล้วว่าเราได้ความสุขจากการเปรียบเทียบแล้วก็แล้วมีความทุกข์จากการเปรียบเทียบ แต่พอมีโซเชียลมีเดียปุ๊บโอ้โหมันมันทวีคูณมันคูณไปร้อยเลย
อือฮึ
ความสุขที่ได้
อืม
ได้มาหรือความทุกข์ที่ได้มา
โอ้
มันคูณไปเยอะมาก
อ่า
นะครับ
งั้นงี้คำถามต่อไปให้คุณเบียร์คือด้วยความที่โซเชียลมีเดียมันไม่มีทางหายไปอยู่แล้วในโลกใบนี้มันมันหมดสิทธิ์แล้วที่จะหายไป
ครับ
เราควรจะตัดโซเชียลมีเดียออกจากชีวิตไหมเพื่อให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นหรือว่าถึงตัดออกเราก็ไม่ได้มีความสุขอยู่ดีอ่ะ
อันนี้ คือผมว่าถ้าสามารถตัดออกได้ ผมเชื่อมันมันทำให้เรามีความสุขมากกว่า ยังใช้โซเชียลมีเดียอยู่แน่ๆ
อืม ครับ
เพียงแต่ว่า <laughs> คนเราอย่างที่ว่าเรามี bias ตรงที่ว่า ก็ถ้าเราออกคือเราตัดไปคนเดียวแต่คนอื่นยังใช้อยู่อ่ะ คือมันจะมีแบบ
อืม
fear of missing out
อ่า
FOMO มันสูง
โฟโมมา
นะครับ คือคนเราส่วนใหญ่เนี่ยมันมีงานวิจัยที่ผมเพิ่งเขียนไปแล้ว ผมเชื่อว่าคุณสมมติก็ฟังมาจาก Freakonomics ถูกไหมครับ
อ่าใช่ใช่ ครับ
The Social Media Trap ตรงที่ว่าถ้าเราจะต้องจ่ายเงินให้คนหนึ่งเลิกโซเชียลมีเดียทั้งที่เขาก็รู้ว่าเขาอยากจะเลิกอยู่แล้วนะครับ คือไม่ชอบอยู่แล้ว
อือฮึ
เราต้องจ่ายเงินเขาค่อนข้างประมาณรู้สึก ยี่สิบแปด ดอลลาร์นะครับเพื่อที่จะเลิก
ใช่เกือบสามสิบเหรียญประมาณนั้น
ประมาณ สามสิบ เหรียญ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเราบอกกับเขาว่าโอเค ผมต้องจ่ายคุณเท่าไหร่ ให้คุณเลิก แล้วก็ผมจะไปปิดไป shutdown เพื่อนของคุณทุกคน <laughs> โซเชียลมีเดียของเพื่อนของทุกคน ผมจะต้องจ่ายคุณน้อยกว่ารู้ประมาณสิบเหรียญเองนะครับ
ใช่ประมาณสิบเหรียญ
เพราะว่าส่วนหนึ่งที่เราใช้โซเชียลมีเดียแล้วเราเลิกไม่ได้เนี่ยทั้ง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 ที่เรารู้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้ทำให้เรามีความ
มันไม่ดี
แต่ที่เราเลิกไม่ได้เพราะเรารู้สึกว่าเอ้ยแต่ถ้าเราเลิกแล้วคนอื่นมันไม่เลิกอ่ะ มันรู้สึกว่าเราจะ miss out จากข่าวนู่นบ้างทำนู่นคือเราจะแบบ แต่เราจะโอเค ถ้าทุกคนเลิกพร้อมกัน
ถ้าวันหนึ่ง Facebook
ล่ม
เอ้ยยังมีมีอยู่ช่วงหนึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ Facebook เออที่มัน
<laughs> มีมีอยู่ช่วงหนึ่ง ไม่กี่วันที่แล้ว
Facebook มันล่มแล้วก็แล้วเราก็รู้สึกว่าแล้วเราก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยถ้า Facebook ล่มมันจะเป็นยังไงวะ
อืม
แล้วผมตอนนั้นนะผมก็ยังคิดอยู่นะเฮ้ยถ้าวันหนึ่งถ้าวันหนึ่ง Facebook หรือว่าโซเชียลมีเดียหรือว่าอะไรก็ตามที่มันแบบที่มันมีที่มัน connect เราอยู่ณเวลาเนี่ย
ครับ
มันหายไปหมดอะ ชีวิตเราจะเป็นยังไงวะซึ่งแบบผมรู้สึกว่าเออเราคงได้อ่านหนังสือเยอะขึ้นเนาะเออเราคงแบบได้มีชีวิตข้างนอกเยอะขึ้นหรือเปล่าวะเฮ้ยมันดูมีความสุขจังเลยวะแล้วสักพักหนึ่ง
เออ จริงๆนี่คือ
Facebook ก็กลับมาแล้ว Facebook ก็กลับมาแล้วผมก็กลับไปนั่งไถต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ เข้าไปใหม่ <laughs> เรา
ซึ่งแบบมันก็ตลกดีอ่ะ
นะคือคือผมอันเนี้ยอย่างอย่างปีนี้ผมจะอายุสี่สิบหกละผมยังจำได้ว่าปีก่อนโซเชียลมีเดียชีวิตเราเป็นยังไงบ้าง คือมันก็เป็นชีวิตที่มีความสุขนะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เห็นด้วยกับผมว่าโหตอนนั้นช่วงนั้นคือคืออยากย้อนเวลากลับไป ตอนที่ไม่มีใครมีโซเชียลมีเดีย
เออ
แล้วก็ตอนที่แบบว่า
อืม
ขนาดสมาร์ทโฟนยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็มีความสุขนะ แล้วก็ไม่จำเป็นที่แต่พอมาอยู่ในปัจจุบันนี้โอ้โห มันว่ามันเป็นเราอยู่ในสังคมที่ทุกอย่างมันต้องเกิดขึ้นทันทีนะคุณใครส่งอีเมลมา
อืม
ตอบทันที ถ้าคุณตอบช้าไป
อืม
เนี่ยมันจะมีแบบเนี่ยการเปรียบเทียบละ <laughs> เกิดขึ้นทำไมคนที่ตอบแล้วคุณทำไมคุณตอบช้า
อืม อืม
มันก็เป็นตั้งคำถามใหม่ที่อาจจะอาจจะคุยกันใน episode ต่อไปว่า แล้วแล้วมันดีขนาดไหนโซเชียลมีเดีย
ได้ครับ ได้เดี๋ยวเราไปตอบคำถามต่อไปแต่ว่าคำถามสุดท้ายก่อนที่เราจะปิด episode นี้กันครับคือ
ครับ
ในเมื่อเราทำอะไรไม่ได้ละคุณเบียร์
ครับผม
เราจะทำยังไงให้เราทุกข์น้อยลง
ผมว่านะคือคือมันก็มีแบบคำตอบหลายคำตอบนะครับ solution ตรงที่ว่าบางทีเราจะต้องนำเอา ทฤษฎีจากเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมหรือพฤติกรรมศาสตร์เนี่ยมามาทดลองใช้อย่างเช่น มันจะมีสร้าง commitment device นะครับคือว่าเราก็ต้อง
อืม
แต่มันรู้สึกมันจะมีแอปอยู่แอปหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วแอปเนี่ยมันจะตั้งไว้เลยว่าคุณจะไม่สามารถเข้าโซเชียลมีเดียได้อาทิตย์หนึ่งแล้วให้เราให้เราตั้งเองเลยเราตั้ง
อ่าอ่าอ่า
แล้วมันจะเป็นการเหมือน
เหมือนดีท็อกอะเหรอ
มันดีท็อกซ์
social detox อะไรเงี้ยเหรอ
มันจะ force ของตัวเราเองนะครับ ให้เรา
อืม
ต้องทำนะครับเพราะถ้าเกิดเราเรา ให้เราตัดสินใจเองเนี่ยบางทีเราตัดสินใจไม่ได้ คือเอ่อยกตัวอย่างไอ้ตัวอย่างหนึ่งคือไอ้ commitment device เนี่ยคือว่าสมมติว่าผมต้องการที่จะเลิกจริงๆนะครับผมอาจจะบอกว่าโอเคผมไปสัญญากับคุณโสพลก็ได้ว่าเนี่ยนะผมผมให้คุณโสพลเนี่ยหมื่นบาท
อืม
ถ้าผมไม่ใช้โซเชียลมีเดีย เดือนหนึ่งคุณต้องจ่ายผมคืนนะ
อืม
แต่ถ้าผมใช้
อืม
<laughs> สักครั้งหนึ่งนะ คุณโสพลเอาหมื่นบาทไปไปไปฉลองไปปาร์ตี้เลยก็ได้แต่แต่ว่าต้องเป็นปาร์ตี้ที่ที่คุณโสพลจะไม่เชิญผมไปด้วยเป็นการสร้าง commitment device ขึ้น
<laughs> เอาไปเลย เออ อ่าฮะ <laughs> เออ
นะครับก็
อืม
เนี่ยคือผมว่ามันเป็น step step หนึ่ง step แรกแต่ผมว่า step สำคัญคือว่าก็คงจะต้อง
อือฮึ
ก็ต้องรู้ตัวเองด้วยว่าจริงๆแล้วถ้าเราอาจจะไม่ได้สุขกับมันมากแล้วถ้าเราเข้าใจมันมากขึ้นอย่างเช่นว่ามันจาก
อืม
fear of missing out นะ แล้วก็ต้องเข้าใจว่า คนที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีความสุขอย่างที่เราคิดด้วยนะอันนี้ก็อาจจะช่วย
อ่าฮะ
ด้วย <laughs> เขาก็คนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกัน
อ่า อืม ก็ต้องเหมือนคล้ายๆกับว่าผมว่าในในมุมของผมแล้วกันเนาะผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นทุกข์มากกับกับโซเชียลมีเดียแล้วกันเพราะอาจจะด้วยความที่แบบเรารู้สึกว่า ทุกคนมันมีข้อบกพร่องหมด
อืม
อะไรอย่างนี้ไม่ว่าเขาจะโพสต์แบบสวยงามอะไรก็ตามบนโลกใบเนี้ยผมก็จะรู้สึกว่าเออมันก็เป็นแค่ด้านหนึ่งคือถ้าสมมุติเราเข้าใจจุดนี้อย่างที่คุณเบียร์บอกอะครับถ้าสมมติว่าเราเข้าใจจุดนี้ว่ามันเป็นเพียงแค่ด้านเดียวของชีวิตของเขาเมื่อไหร่อะ
ใช่
เราจะรู้เลยว่า เออมันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอกชีวิตของแต่ละคนมันก็มีข้อบกพร่องของเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะแสดงส่วนที่ดีที่สุดให้คนอื่นเห็นเพียงแต่ว่าเราต้องรู้แหละอะถ้าสมมติเข้าใจจุดนี้ปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าเออการเปรียบเทียบเนี่ยมันก็จะน้อยลงสำหรับตัวผมเองนะ
ผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะครับคือผมก็อย่างที่คุณโสพลบอกว่าผมก็จะมองว่าจริงๆแล้วทุกคนมันก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุขทุกคน แล้วอย่างที่เราเห็นเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ
โอเคครับก็พอหอมปากหอมคอครับเอ่อ episode นี้เนาะก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันนะครับเดี๋ยวตอนหน้านะครับเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรติดตามกันได้นะครับในพอดแคสต์ของ Tell Me Why ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ